นะครับนะทนายตั้มนี่ก็ตอนนี้ข่าวก็กำลังดังในเพจโหนกระแสบอกทนายตั้มท้าสื่อดังใครแพ้กินฉี่เจ็ดสิบเอ็ดแก้วปมถูกโยงโกงเงินลูกความเจ็ดสิบเอ็ดล้านโอ้อันนี้ก็มาแรงครับ แย่งพื้นที่ข่าว the icon ไปบางส่วน นะครับแล้วก็ยังมี คดีคนสนิทใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กถูกกล่าวหาอะไรต่ออะไรต่างๆนะฮะ ลักทรงลักทรัพย์อะไรเนี่ยนะครับนะครับจริงเท็จยังไงผมก็ไม่ทราบ ทั้งข่าวเรื่องทนายตั้มแล้วก็ข่าวเรื่อง คนใกล้ตัวของบิ๊กโจ๊กอะไรถูกแจ้งคงแจ้งความอะไรเนี่ยครับ นะฮะนะครับมันทำไมมันมาพร้อมๆกันเลยอ่ะ ฮะ นะครับเนี่ยไทยรัฐนิวโชว์บอกทนายตั้มท้าสนธิกรณีลงข่าวฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านพนันกันได้ไหมหน้าแหกดื่มเยี่ยวเจ็ดสิบเอ็ดแก้วอ่านะครับ นะผมก็ไม่ค่อยชอบกินเยี่ยวแดกเยี่ยวด้วยนะครับแต่ทนายตั้มเนี่ยเขาท้ากับสนธิ นะฮะทนายตั้มอาจจะมีความมั่นใจว่าการนำเสนอข่าวของคุณสนธินั้น นะครับอาจจะไม่เป็นความจริงหรืออะไรทำนองนี้นะครับนะส่วนคุณสนธิก็มั่นใจว่าการรายงานข่าวของเขานั้นมีข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันนะครับระหว่างสนธิ ผู้เฒ่าแห่งวงการเล่าข่าวนะผู้เฒ่านะนะครับคุณคุณสนธินี่น่าจะแปด แปดสิบกว่าแล้วมั้งนะครับส่วนคุณตั้มก็เป็นทนายเซเลบคนดัง นะครับนะใครๆก็รู้จักเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆของทนายโซเชียล นะ ต้องยอมรับความจริงว่าเขาเขาโด่งดังมาจากคดี หวยสามสิบล้าน นะครับมีความสามารถพิเศษที่สามารถทำคดีหวยสามสิบล้านจนโด่งดัง นะผมว่าแม่งดังหกเดือนหรือปีอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับนะก็บทบาทของทนายตั้มก็คือความสามารถในการนำเสนอผ่านสื่อมวลชน จนเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตระหว่างครูปรีชา นะครับนะกับหมวดจรูญนะครับความโด่งดังของทนายตั้มนะครับโด่งดังมากครับโด่งดังขึ้นมา สุดๆเลยนะครับวันนี้ก็มีข่าวนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ไปออกรายการโหนกระแส ทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ก็ออกกับ อดีตเพื่อนรักก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ นะครับสองคนนี้ก็เคยเป็น คู่กัดกันมาก่อนแต่เมื่อวานนี้ก็ตัดสินใจนะครับจับมือกันทำงานเพื่อสังคมนะครับก็ไปออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยครับ นะครับ ออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยได้วันเดียวครับวันพอออกรายการเสร็จช่วงเย็นสนธิเล่นทนายตั้มยับนะครับเล่นยับเลยนะครับเห็นได้ข่าวว่าช่วงสายๆอาจจะไปออกรายการไหนนะครับคุณดนัยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็พอออกรายการ ช่วงเที่ยงปุ๊บช่วงเย็นสนธิเล่นทนายตั้มยับ นะทนายตั้มพูดในรายการโหนกระแสว่า เขาเนี่ยโชคดีนะครับมีลูกความคนหนึ่ง นะครับให้เงินเขาสองล้านยูโรก็ประมาณเจ็ดสิบล้านบาทนะครับนะให้โดยเสน่หาเขาเสียภาษีถูกต้อง อันนี้เป็นคำพูดของทนายตั้มในรายการโหนกระแส ขนาดหนุ่มกรรชัยและถึงขนาดโอ้โหจริงเหรอคุณพูดเองเหรอ เออลูกความใจดีขนาดนั้นหรืออะไรต่างนะครับก็เป็นเรื่องฮือฮาหวือหวานะครับแต่ทนายตั้มก็ยืนยันในรายการโหนกระแสว่าเงินจำนวนดังกล่าวนั้นเขาได้ลูกความได้ให้เขาโดยเสน่หา นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ออกโหนกระแสส่วนคุณอัจฉริยะก็จะไปแฉเรื่องต้นหอมว่าบริษัทของเขาเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่ก็คุณต้นหอมก็สวนกลับคุณอัจฉริยะ นะนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่เรื่องของเขาจบมาตั้ง สี่ห้า ปีแล้วเหตุใดคุณอัจฉริยะ จึงไปขุดเรื่องของ บริษัทของคุณต้นหอมนะครับออกมาอีกนะครับนะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาก็ผมคงไม่ทำหน้าที่เป็นศาลตัดสินใครก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินกันเองระหว่างคุณอัจฉริยะกับต้นหอม ว่าข้อมูลของใครมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันระหว่างนักร้องอาชีพอย่างคุณอัจฉริยะ เขาเรียกเป็นนักร้องอาชีพสายตำรวจเลยครับร้องตำรวจเป็นหลักส่วนคุณต้นหอมก็เป็นดาราหรือไงอ่ะนะครับนะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องขายตรงขายตรงอะไรเนี่ยนะนะครับผมก็ดูผ่านๆนะครับ นะก็พี่น้องประชาชนให้คะแนนกันเลยนะครับว่าจะเชียร์คุณต้นหอมเชียร์คุณอัจฉริยะก็ให้สังคมตัดสินผมก็ไม่ใช่ศาลนะ นะบางคนก็ถามว่าพี่เดทำตัวเป็นผู้พิพากษาไม่ใช่ครับ นะผมไม่ได้เป็นผู้พิพากษานะครับผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะ นะก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลนะครับเพราะฉะนั้นรายการที่ผมจัดเนี่ยก็ขออนุญาตบอกนะครับผมไม่ใช่ศาลเป็นผู้พิพากษานะถ้าใครกล่าวหาว่ากูเป็นผู้พิพากษานะเดี๋ยวกูจะดำเนินคดีมัน นะครับนะทำให้คนมาเกลียดกูหาว่ากูเป็นผู้พิพากษาไปตัดสินคนนั้นคนนี้ นะก็อยากจะบอกนะครับรายการผมเป็นรายการเล่าข่าว เพราะฉะนั้นถ้าพวกมึงเนี่ยมากล่าวกูว่าทำตัวเป็นศาลตัดสินคนนั้นคนนี้นะบางคนก็บอกว่าเนี่ยผมไม่ตัดสินท่านววชิระเมธีว่าผิดแล้ว ผมไม่เคยบอกนะว่าท่านผิดหรือถูกแต่ผมบอกว่าพฤติกรรมของท่าน เข้าข่ายสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ผมก็เลยมอบให้ทนายความผมเนี่ยไปกล่าวโทษ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของบุคคลทั่วไปครับในวิอาญาเขียนไว้ชัดถ้าเราพบเห็นการกระทำน่าจะได้กระทำความผิด เราก็เอาพยานหลักฐานไปมอบให้ตำรวจเขาเรียกว่ากล่าวโทษเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เสียหายเอง แค่นั้นครับแต่บางคนก็ดันเสือกมาด่าพี่เดว่าทำตัวเป็นศาลเดี๋ยวกูจะฟ้องมันเนี่ย ฟ้องไอ้หน้าส้นตีนพวกเนี้ยที่มากล่าวหาผมว่าทำตัวเป็นศาลกูไม่ได้ทำตัวเป็นศาลกูไม่ได้ตัดสินว.วชิรเมธี แต่กูเห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าวในการไปเทศที่บริษัท the icon หนึ่งมีการชวนลงทุน สองให้เร่งรัดให้ลงทุนถ้าลงทุนเร็วๆคืนเดียวก็เป็นมหาเศรษฐีเลยนะครับแล้วถ้าใครไม่ลงทุนก็ไปกล่าวหาว่าเขาดักดานเป็นไม้กระดานให้เขาเหยียบผมเห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นการ กระตุ้นให้คนมาลงทุนหรือเปล่าเพราะว่าบริษัท the icon เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนกูก็นำเสนอข่าวไปก็มีนักกฎหมายรุ่นใหญ่รุ่นเล็กอะไรต่างๆนะก็เสือกออกมาด่ามาสวนกูหนักเลยหาว่ากูทำตัวเป็นศาล กูก็อยากจะฟ้องร้องไอ้พวกนี้นะครับว่ากูไม่เคยทำตัวเป็นศาลกูทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์เห็นอะไรไม่ดีก็มานำเสนอแล้วก็การที่กูไปกล่าวโทษอะไรต่างๆเนี่ยกูก็ให้ตำรวจเขาดำเนินการไปรวบรวมพยานหลักฐานเมื่อวานนี้ตำรวจก็โทรมาหากู นะ นะครับเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานไปนะนอกจากที่ปรากฏทางสื่อมันก็มีเส้นทางเงินมีอะไรอย่างอื่นประกอบมีพยานบุคคลมีอะไรก็ว่ากันไปผิดหรือถูกก็ไม่ใช่หน้าที่ของกูเพราะฉะนั้นถ้าใครกล่าวหากูอีกนะว่ากูทำตัวเป็นศาลนะกูจะฟ้องมึงก่อนเพราะมึงอะทำตัวเป็นศาล นะครับกูไม่ใช่ศาลกูเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ นะบางคนบอกอ่าเป็นทนายมาพูดจาเลอะเทอะอย่างนี้ได้ไงกูไม่ได้เป็นทนายไม่ได้มาว่าความตอนนี้นะทนายต้องไปว่าความในศาลนี่กูเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้น บอกไปยังไอ้พวกเสือกทั้งหลายเนี่ย นะครับว่ากูไม่สนใจอะไรพวกมึงหรอก นะครับนะไม่ได้สนใจเลยนะครับนะกูไม่ได้มาในฐานะทนายในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ นะครับกูก็ขออนุญาตกราบเรียนพวกมึงนะ ถ้าถ้าใครแล้วแต่ไม่อยากฟังรายการกูก็ก็กูก็ไม่ได้ห้ามอะไรกูก็ไม่ได้ขายอะไรเนี่ยยาสีฟันขายสบู่ขายอะไรวะอาหารเสริมอะไรต่างๆนะอาหารเสริมเนี่ยไม่จำกินไม่ต้องไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินต้องแดก นะครับเพราะว่าผมได้คุยกับหมอแล้วนะครับคือผมเนี่ยมี เอฟ ซี เป็นหมอหลายคนเขาบอกพี่เดครับช่วยบอกประชาชนนะครับนะผมเนี่ยเป็นหมอนะครับว่านะครับเขาบอกว่าอาหารเสริมไม่จำเป็นต้องกินต้องแดกครับเพราะว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยธรรมชาติบำบัดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ต้องแดกเข้าไปพอแดกเข้าไปมากๆก็จะมีปัญหา เกี่ยวกับสารเคมีอะไรต่างๆในร่างกายแม่งก็จะผิดเพี้ยนไปเพราะแดกเข้าไปเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแดกแล้วครับอาหารเสริมอะไรต่างๆนะ แดกอาหารหมาแทนโอ้ยไม่ใช่เออนะแดกอาหาร ตามปกติเนี่ยนี่หมอเขาสั่งมานะ อาหารเสริมราคาสิบบาทแม่งขายร้อยบาทนะเอ่อคนซื้อก็ไปเสียค่างงค่าโง่ไปสคบกระทรวงพาณิชย์แม่งก็ไม่ได้เข้ามาควบคุมเลยของราคาสิบบาทแม่งก็ปั่นไปร้อยหนึ่ง นะนอกนั้นมันก็จ่ายค่าโฆษณาจ้างดารามา ไลฟ์สดมั่งทำคลิปทำอะไรต่างๆเท่ากับว่านะแต่มันมันคุณภาพต่ำจ่ายราคาสูงอ่ะประเทศไทยแม่งก็มีกระทรวงพาณิชย์มีสคบก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำหอกทำดาบหรือว่ามีไว้ทำอะไร ก็ฝากนะเออพี่เดแม่งก็ตรงไปตรงมานะครับนะสบายๆนะรายการกูเนี่ยแต่ข้อมูลกูก็น่าจะแน่นพอสมควรนะเช้าขึ้นมากูก็คุยกับแหล่งข่าว นะ ก็เอาเรื่องแรกนะครับเรื่องทนายตั้มนะครับก็นะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าทนายตั้มผิดหรือถูกนะก็รอศาลตัดสิน นะครับคดีฉ้อโกงที่ทนายตั้มโดนกล่าวหาเนี่ยทนายตั้มก็เขาก็พร้อมจะสู้คดีตอนนี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วที่สภ.ปากช่องนะครับข่าวออกกันทุกช่องแล้ว นะมีการแจ้งความก็เมื่อจะมาเมื่อประมาณ นะครับเดือนกันยานะ นะครับเดือนกันยาวันที่สิบเก้ากันยาหกเจ็ดที่สภ.ปากช่องนะถูกแจ้งในข้อหา นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้าน นะทนาย ทนายตั้มก็ตกเป็นผู้ต้องหาทนายตั้มก็ต้องไปต่อสู้คดีเพราะนั้นก็ ก็นะเราก็ติดตามข่าวก็ดูว่าระหว่างผู้เสียหายอดีตลูกความ นะนะครับกับทนายตั้มทนายเซเลบชื่อดัง นะครับว่าใครผิดใครถูกก็รอให้ศาลตัดสิน นะผมก็ต้องนำเรื่องนี้มานำเสนอเพราะว่าถ้าผมไม่พูดเรื่องทนายตั้มคนแม่ก็แซกกันพวกเดียวกันไม่กล้าแตะแมลงวันไม่ตอแมลงวันไม่ใช่ครับเราก็นำเสนอเรื่องทนายตั้มผมได้พูดคุยกับทนายตั้มก็ยืนยันว่า เขาไม่ได้ฉ้อโกง นะนะครับก็ว่ากันไปทางผู้เสียหายพี่อ้อย ผู้พี่อ้อยก็มหาเศรษฐีแห่งกรุงปารีสฝรั่งเศส นะก็อ้างว่าเขาถูกโกงเพราะนั้นก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไปครับใครผิดใครถูกนะว่ากันด้วยพยานหลักฐานคำว่าฉ้อโกงหมายถึงแสดงข้อความเท็จ นะปกปิดความจริงอันควรบอกให้แจ้งก็คือหมายความว่า นะเขาไปกล่าวหาทนายตั้มเกี่ยวกับเรื่องอการฉ้อโกงทนายตั้มก็มีหน้าที่ต้องไปต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปครับใครผิดใครถูกก็รอศาลตัดสินนะผมไม่ผมไม่ใช่ศาลแล้วก็ใครกล่าวหาว่ากูเป็นศาลเนี่ย เอฟ ซี ช่วยไปติดตามมาหน่อย เดี๋ยวกูจะไปฟ้องมันนะครับนะนะนะครับนะเพราะนั้นก็ว่ากันไปนะ